สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ฉลาดเข้าใจว่าต้องมาสัมผัสของจริง
ทีนี้คุณซึ้งซื่อวิเชียร กราบนมัสการพ่อท่านด้วยเสียงกล้าวครับ นะ เมื่องานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธและงานตลาดอริยะ ผมได้ร่วมงานทั้งสอง รู้สึกปิติยินดีที่สุดเป็นครั้งที่สองต่อจากงานปีใหม่ที่ราชธานี Asoke แห่งนี้ ถ้าหากมีงานต่อไปผมก็จะพยายามมาให้ได้เลยครับ มาร่วมงานทำให้ได้อ่านจิตอ่านกิเลสเมื่อมีผัสสะเกิดขึ้น จากสถานที่จริง ด้วยตัวเป็นๆโอ้ฉลาด เข้าใจ นะเข้าใจว่ามันอย่างนี้แหละมาสัมผัสของจริงเลยเห็นกิเลสจริงเกิดจริง นะจากสถานที่จริงมีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบจริงอย่างนี้แหละ ขอขอบพระคุณพ่อท่านที่ได้สร้างแผ่นดินพุทธแห่งนี้อย่างสูงสุดครับ อ้าวดีอย่างน้อยก็มีคุณ ซึ่งซื่อเนี่ยขอบคุณอาตมาแล้ว คนด่าเขาก็ด่าไป มีคนขอบคุณมั่งหนึ่งคนสองคนห้าคน10คนร้อยคนพันคนก็ดีแล้วเรา ก็ยังมีคนขอบคุณมั่งเอ้า คนไม่ขอบคุณเขาด่าก็ด่าเราก็ไม่รู้จะทำไงก็เห็นใจเขาอยู่ ก็เขาไม่รู้ว่าเรามีเจตนาดี และสิ่งที่เสนอไปนี่เป็นสิ่งดีนะ แต่เขาก็ รับไม่เป็น รับไม่ได้ ไม่รับ เห็นเป็นของไม่น่ารับด้วยก็แล้วแต่ลางเนื้อชอบลางยา
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ฉลาดเข้าใจว่าต้องมาสัมผัสของจริง